และมาถึงช่วงนี้กับเรื่องดีๆ We Share คุณผู้ชมคุณตั๋วยังจำได้ไหมกรณีคุณลุงที่เขาขับวินรถจักรยานยนต์แล้วพาคุณตาซึ่งขาไม่ดีไปส่งที่ร้านขายยาเดินส่งถึงหน้าประตูเลยทั้งที่ตัวเองเนี่ยขาก็ไม่ดีเดินไม่ค่อยสะดวกเหมือนกันนะคะถ้าจำได้นะคะล่าสุดเจ้าของร้านขายยาบอกว่าถึงคิวของผมช่วยเหลือคุณลุงวินบ้างแล้วไปติดตามพร้อมกันในเรื่องดีๆ We Share
We Share ครับ We Share ก่อนที่คุณนุ่นจะเล่า
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ให้ดูร้านขายยาร้านนี้ดีๆบอกคุณผู้ชมเลยเป็นข่าวมาหลายครั้งแล้วฮะและครั้งนี้ก็อีกแล้วเช่นกันครับผม
ใช่ค่ะจำได้ใช่ไหมคะคลิปนี้นะคุณลุงวินรถจักรยานยนต์คนเดิมค่ะเดินทางมาที่ร้านขายยาแห่งนี้อีกครั้งนะคะซึ่งผู้ใช้ TikTok ก็คือเจ้าของร้านขายยาเนี่ยโพสต์คลิปนี้และระบุว่าถึงเวลาผมแล้วขอช่วยพี่บ้างนะครับคราวนี้คุณลุงมาเพื่อซื้อยาให้กับคนที่บ้านนะคะซึ่งเจ้าของคลิปก็คือเป็นเภสัชกรเนี่ยก็เลยถามคุณลุงว่าทำไมลุงเดินไม่ถนัดแบบนั้นคุณลุงบอกว่าเกิดจากกระดูกสันหลังเสื่อมก็เลยเดินไม่ถนัด คุณเภสัชกรก็เลยถามกลับอีกว่าลุงลุงไม่ได้ใส่ที่รัดเอวช่วยพยุงหลังหรอครับปรากฏคุณลุงบอกว่ามีใส่แต่ที่บ้านลุงมีอันเดียว แล้วแฟนก็ปวดหลังเหมือนกันเราก็เลยสลับกันใส่อะค่ะแปลว่าตอนนี้ที่คุณลุงไม่ได้ใส่เพราะคนที่บ้านใส่อยู่นะคะ ฟังแล้วด้วยความซาบซึ้งในน้ำใจของคุณลุงนะคะไหนจะก่อนหน้าเคยช่วยพยุงคุณตาอีกนะคะพร้อมทั้งเสียสละให้ภรรยาที่ปวดหลังที่บ้านคุณเภสัชกรก็เลยถามขนาดของสายรัดเอวลุงจำได้ไหมว่าขนาดสายรัดเอวที่ใส่เท่าไหร่แล้วก็ช่วยนี่เลยวัดรอบเอวให้คุณลุงแนะนำวิธีใส่เสร็จสรรพเลยนะนี่ลุงควรจะต้องใส่เหล็กดามหลังด้วยนะมันจะได้ประคองร่วมด้วย
ครับ
พอคุณลุงลองสายรัดเอวแล้วก็บอกเขาว่าคือวันนี้ลุงไม่ได้เอาเงินมาเดี๋ยวมาซื้อวันหลังได้ไหมแต่คำตอบของคุณเภสัชกรเดี๋ยวคุณผู้ชมชาวเน็ตใจฟูเลยค่ะเพราะเขาตอบคุณลุงไปว่าพี่ครับผมให้เพราะพี่ทำสิ่งดีๆให้คนอื่นผมขอช่วยพี่บ้าง พร้อมส่งกำลังใจให้คุณลุงทำความดีแบบนี้ต่อไปนะคะนี่ล่าสุดนะข่าวของเราลงพื้นที่ไปเจอกับเจ้าของร้านสีด่านเภสัชได้เปิดใจกับทีมข่าวและเล่าถึงความน่ารักของคุณลุงค่ะ
น่าจะช่วยแกดีกว่า แต่ก็ยังไม่ได้บอกแกนะก็เลยบอกว่ามันวัดดูก่อนวัดดูดิวัดเอววัดไซส์วัดอะไรวัดจนวัดได้เข้าที่ใส่ให้แกเรียบร้อยแล้วแกก็บอกว่าแกไม่มีตังค์แกเดี๋ยวแกกลับไปยังไม่ซื้อเพราะว่าพอดีแกไม่ได้เอาเงินมา ก็ไม่เป็นไรเราก็ มันก็ราคามันก็พอสมควรแต่เรามอบได้เราก็มอบ
ทีนี้พออ่านชื่อเภสัชกรคุณนุ่นเภสัชกรจิรพงษ์แม้นจริงเจ้าของร้านเภสัชศรีด่านสมุทรปราการคุณผู้ชมบอกอ้าวคุณต่วยคุณนุ่นฉันจำได้นี่ว่าเภสัชกรท่านนี้เขาเป็นข่าวอยู่บ่อยๆจำได้ไหมครับปีที่แล้วช่วงเดือนตุลาคมช่วยลูกค้าความดันตกอ่ะแล้วมาความดันตกที่ไหนความดันตกหน้าร้านของเภสัชกรจิรพงษ์เนี่ยแหละฮะ
อ๋อ
คราวนี้อีกแล้วร้านนี้อีกแล้วฮะคุณนุ่นคุณผู้ชม
ใช่ค่ะซึ่งถ้าคุณผู้ชมย้อนไปดูใน TikTok ของคุณจิรพงษ์เนี่ยนะคะก็จะทราบว่าใน TikTok เนี้ยโพสต์แต่คลิปที่เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในร้านก็จะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะคะก็เลยถามพี่จิรพงษ์ว่าทำไมถึงโพสต์เรื่องราวดีๆแบบนี้พี่เขาบอกว่าการแชร์สิ่งดีๆอาจจะดีสำหรับคนที่กำลังคิดอยู่ว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีแล้วก็อาจจะคิดอยากทำตามบ้างเพราะบางครั้งเนี่ยความดีที่เราทำเพียงน้อยนิดมันทำให้เกิดประโยชน์กับคนอื่นได้เหมือนกันนะ
ครับ
ยิ่งเราแชร์พอเราคนอื่นเขาเห็นว่ามันมีคนที่เขาทำความดีอย่างนี้นะมันอาจจะเป็นประโยชน์กับคนหลายๆคนที่กำลังคิดแล้วอาจจะตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำดีนะ พอเราทำไปนิดเดียวมันทำให้เกิดประโยชน์กับคนอื่นแล้วเราคนอยากทำตามเราก็รู้สึกดี ใช่ครับก็เลยคิดว่างั้นเราก็ใช้แนวทางนี้ในการสื่อสารออกไปดีกว่า
จริงๆมีหลายคลิปนะเภสัชกรจิรพงษ์อย่างนอกเหนือจากคลิปก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับมีคุณตาคุณยายซื้อเครื่องวัดความดันมาใช้ไม่เป็นน่ะ
วัดน้ำตาลอะไรใช่ไหม
วัดน้ำตาลเนี่ยนะฮะแล้วมาจะจ่ายเงินเภสัชกรจิรพงศ์บอกว่าไม่ต้องครับผมไม่คิดเงินคุณตาคุณยายฮะรวมถึงแม้แต่คลิปนี้หรือคลิปที่เกิดขึ้นที่ช่วยเหลือคนที่ความดันตกหน้าร้านเนี่ยนะฮะรวมทั้งกรณีนี้ด้วยนะครับผม
วัดเบาหวาน ใช่แล้วค่ะก็หวังว่าเรื่องราวของเภสัชกรจิรพงษ์แม้นจริงนะคะน่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ผู้ชมใจฟูได้ในช่วงเช้าๆแบบนี้นี่ปรบมือให้เลย
ปรบมือให้ทั้งเภสัชกรจิรพงษ์แล้วก็ปรบมือให้กับทางด้านของคุณลุงที่ขับวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะที่ช่วยคุณตาด้วยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะและถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะส่งต่อมาได้ผ่านเรื่องดีๆ WeShare ของเราค่ะทั้งทาง Facebook MONONews นะคะแล้วก็ Line Good Morning Thailand หรือสแกน QR Code หน้าจอก็ได้ค่ะ